เอาละสวัสดีครับอยู่กับผมช่องพระเจ้า อยู่กันในเกม Dead by Daylight Mobile อีกเช่นเคย คลิปนี้ก็จะมาสุ่มกล่องลับในเกม Dead by นั่นเอง คือมันจะมีแต้มเลือดที่เอาไว้อัพอะครับ มันจะมีกล่องลับอยู่นะ อันนี้ผมไม่รู้ว่าลับหรือเปล่า แต่ตัวเกมมันไม่ได้แจ้งนะ ผมก็จะมาสุ่มกันให้ดู ตอนนี้ผมเตรียมแต้มเลือดมาประมาณเก้าล้านเก้าแสนเลยนะ อันนี้ตันเลยนะ เก้าเก้าเลยนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่า ว่าจะเป็นยังไง เอาละครับ กล่องแรกก็ออกมาแล้วนะ กล่องลับที่เราตามหา ก็กล่องนี้หมดไปประมาณล้านหนึ่งนะครับ อ่า ลืมบอกว่าผมจะสุ่มของทางด้านฆาตกรก่อน เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้เป็น อันนี้ก็ของฆาตกรนี่จะเป็นของเดอะเนิร์สนะ ส่วนของเซอร์เนี่ยจะเป็นเคดเดนสัน โอเค การพบกันที่สนามหญ้าริมทะเล เป็นชุดของเนิร์สนะ เดี๋ยวเราไปสุ่มต่อเลยดีกว่า ว่าจะได้อะไร เอาละกล่องที่สองก็ตามมาติดๆเลยนะ หมดไปก็ล้านหนึ่งพอดีเลยครับ กล่องที่สองออก ถือว่าออกไวนะ ฆาตกรเนี่ย หมดล้านเดียวออกง่ายมาก เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าได้อะไร ความเชื่อใจแห่งความมืด หัวของเนิร์สสวยอยู่นะ ผมว่า โอ้ เดี๋ยวไปกันต่อเลยครับ ว่าจะได้อะไรต่อ กล่องที่สามออกมาติดๆเลยนะ ไวมาก ถือว่าไวนะ หมดไป สองสามแสนเองนะ ถือว่าไวมากเลย ออกเร็วขนาดนี้ ฆาตกรปกติจะออกช้ามาก แต่นี้ออกไว ถือว่ามีดวงนะ พระเจ้ายังมีดวงอยู่นะ อันสุดท้ายก็น่าจะเป็นมีด ช่อดอกไม้ เลื่อยตัดกระดูก โอเคฮะ แค่นี้เราก็จะได้ของทางด้านฆาตกรครบแล้วนะ เดี๋ยวเหลือแค่เซอร์ที่เราจะต้องไปสุ่ม เดี๋ยวเราไปสุ่มกันต่อเลยดีกว่าครับก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะ หมดไปแสนหนึ่งเซอร์ถือว่าออกไวมาก ถือว่าไม่เกลือ <laughs> ถือว่าตามหาสำเร็จนะ เดี๋ยวเราเปิดกันเลยดีกว่าว่าจะได้อะไร เอ้า ทำไมเป็นปาร์ตี้เลือดสาดอ่ะ ปกติมันจะไม่ได้นะ ปาร์ตี้เลือดสาดเนี่ย เอ๊ะ หรือว่าผมมี skin แล้ว เอ๊ะ ก็ไม่น่าจะใช่นะ เพราะชุดมันเป็นชุดลับอ่ะแล้วก็เหมือนเพื่อนผมจะเคยได้อยู่นะ ปาร์ตี้เลือดสาด หรือว่ามันจะได้ซ้ำวะ กล่องที่สองของเซิร์ฟก็ออกมาแล้วนะ หวังว่าคงจะไม่ได้ปาร์ตี้เลือดสาดซ้ำนะ <laughs> เอ๊ะ หรือว่ามัน มันอาจจะดวงไม่ดีขนาดนั้นก็ได้มั้ง เอ้า เอ๊ะงงอ่ะเนี่ย เฮ้ยทำไมได้ปาร์ตี้เลือดสาดวะ ไม่รู้ว่าผมพลาดอะไรไป เออ หรือว่าเราไม่มีเคสเดนสันวะ เออ ก็เป็นไปได้นะ เดี๋ยวผมสุ่มจนเหลือจนได้ดีกว่า เดี๋ยวจะเก็บไว้ก่อน เอาละกล่องนี้ก็น่าจะเป็นกล่องสุดท้ายนะ ผมได้สามกล่องแล้วแหละ แต่ผมจะเก็บ ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวผมจะไปดูว่าผมไม่ได้ซื้อเคสเดนสันไว้ ผมน่าจะไม่มีนะ สกินดูๆแล้วผมว่าน่าไม่น่าจะมีนะ เดี๋ยวไปดูทางด้านเคสเดนสันก่อนว่าผมมีหรือเปล่า ผมยังไม่มีเคสเดนสันด้วยแหละ ผมยังไม่ได้ซื้อไว้นะ มันน่าจะ ต้องซื้อก่อนหรือเปล่าถึง skin มันจะออก อันนี้ก็น่าจะใช่นะ ถือว่าเป็นความรู้นะถ้ามันใช่อ่ะ <laughs> ผมก็ซื้อมาเลยนะ เดี๋ยวลองไปดูซิ ว่ามันจะออกไหม ซื้อเลยแล้วกัน อ่า ออกมาแล้วนะ จริงๆด้วยฮะ กางเกง เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยครับ เอาละครับ กล่องสุดท้ายก็ออกแล้วนะ ก็ไม่ออกมันออกพร้อมกันอ่ะ ก็เป็นกล่องสุดท้ายแหละ ขาดสอง skin โอ้โห สุ่มมาสองล้านกว่า สุ่มนานมาก ได้อะไรมาเอ่ย นักขี่ม้าน้อย อ๋อ เราได้หัวมา อันสุดท้ายก็น่าจะเป็นเสื้อแหละครับ โอเค เสื้อสีแดง สีขาวนะ น่าจะเป็นลายสก๊อตหรือเปล่า แหม สองไอ้ skin ท้ายจังหวะจะออกนะ จริงๆเราน่าจะได้ตั้งนานแล้วแหละ ผมเสือกไป โง่จังหวะไอ้ที่ไม่มีตัวเคสผมก็ไม่รู้นะ เสียไปสองกล่องเลย ก็ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเราไปดูทางด้าน skin กันบ้างดีกว่า มาดู skin เคสก่อนเลย อยู่ไหนเอ่ย นี่ไง ผมก็กางเกงยีนเปื้อนฝุ่นนะ แล้วก็เสื้อลายสก๊อตมีจี้ห้อยคอสีเขียวก็ ผมว่าน่า สำหรับผมก็เฉยๆนะ ก็มีไว้ ไปดูทางด้านฆาตกรบ้าง ของ The Nurse นี่ไงเอ่ย นี่ไง ถามว่าสวย เอ้ย สวยนะ ทำเป็นเล่นไป ในมุมมองผมว่าเหมือนโดเรมอนเลย <laughs> ทุกคนคิดเหมือนกันไหม ดูดิ โดเรมอน ดูดูดูหน้ากากมันเนี่ย เห็นไหมฮะ สีฟ้ามีดวงตาด้วยอะ ก็ถือว่าสวยนะ สกิน Nurse ไม่ได้แย่เลย มีดก็สวย ก็จบกันไปที่เรียบร้อยครับสำหรับ การ ไล่ล่าหากล่องลับของเรา <laughs> ก็ ตอนนี้ผมก็หมดแต้มเลือดไปประมาณ หกล้านห้านะ ก็มีแต้มเลือดมากไม่พอต้องมีดวงด้วยฮะ <laughs> คือก็คือไม่เกลือนะ ก็ยังดีฮะที่ได้ครบทั้งสอง skin คือแล้วก็มีอีกข้อหนึ่ง ตอนเราต้องมี skin เอ้ยเราต้องมีตัวของไอ้นี่ก่อนนะ เราถึงจะได้ skin มัน ถึงจะหากล่องลับแล้วได้ skin มัน ไม่นั้นเราจะได้ปาร์ตี้หรือศาสตร์เหมือนผมอะคลิปนี้ถือว่าได้ความรู้นะ <laughs> เราต้องมีตัวก่อนนะ โอเคครับ ก็ จบไปที่เรียบร้อยฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย